ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddhism for World Peace รายการดีมีสาระ ที่นำเอาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนา มาสัมภาษณ์พูดคุยกับชาวพุทธนานาชาติ รายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพ ที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้ เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน รายการของเราโชคดีเป็นอย่างมาก เราได้รับเกียรติจากพิธีกรจิตอาสานะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สร้างสรรค์ฝ่ายรายการประจำ WBTV นะพบกับนะคุณประพิมพรพันธลักษณ์สาธุ
ค่ะนมัสการค่ะนมัสการค่ะแล้วก็สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ
สาธุ อืม
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องเอ่อขอขอบพระคุณนะคะที่ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ให้มารับหน้าที่พิธีกรในรายการค่ะ
นะ นะสาธุ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะพระอาจารย์ก็มีแขกรับเชิญนะคะ
อืม ใช่
ซึ่งไม่ได้เป็นคนไทยค่ะพระอาจารย์เป็นชาวต่างชาติค่ะ
ใช่นะ นะตื่นเต้นนะ
ค่ะหน้าตาเหมือนคนไทยเลยนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเป็น
นะแต่ไม่ใช่คนไทย
อ่าชาวญี่ปุ่นค่ะ
ใช่นะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางรายการก็จะมาพูดคุยนะคะว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยท่านมีความสนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนาอย่างไรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าค้นหาทีเดียวค่ะ
นะ อืม นะ นะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านผู้ชมทางบ้านพบกับ Venerable เอ่อไดสุเกะจิปาดะ สาธุ
สวัสดีครับ
สาธุ สวัสดีครับนะตอนนี้นะได้แนะนำท่านไปแล้วท่านชื่อว่าไดสุเกะจิปาตะ
ค่ะ ค่ะ
นะส่วนเนื้อหาสาระความน่าสนใจในพระหนุ่มรูปนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณประพิมพรหรือว่าคุณมดจะได้ทำหน้าที่ในการสัมภาษณ์พูดคุยต่อไปขอเจริญพร
ค่ะ อ่านมัสการค่ะ um, how are you today?
I'm fine, thank you. I'm feeling great today.
<laughs> Good to know about this นะ
Yes. <laughs>
<laughs> uh, are you sure?
Yes, I'm sure.
Yeah, yeah. Okay.
How how do you feel about today on air uh, program?
Today.
Mm.
Um, it's actually uh, surprising because um, uh, John told me only uh, two days ago. <laughs>
<laughs> I surprise you.
Yes, you surprised me.
<laughs> Yeah.
So
นะ อืม
I didn't expect that I would be able to talk
อ่า
Mhm.
อ่า
with other people on T V.
อืม
So that's this is a great opportunity, I think.
โอเคสาธุนะ
Yes.
ท่านบอกว่าไง ท่านบอกว่านะ ท่านสบายดีนะพิธีกรหญิงของเราได้ถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านสบายดี ท่านรู้สึกว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสัมภาษณ์พูดคุยในรายการของเรา ท่านก็บอกว่านะพระอาจารย์ซึ่งหมายถึงอาตมานั้น เพิ่งบอกท่านเมื่อสองวันนี้เองนะท่านก็ตื่นเต้นเล็กน้อย แต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาพูดคุยในรายการ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ท่านออกรายการทีวีนะก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคุณมดมีอะไรจะถามต่อสาธุเจริญพร
And please tell Thai people about yourself.
Okay, maybe okay, maybe uh I will say hello to Thai people in Thai language.
Good. Why not?
Maybe.
You do this.
Yes. Uh สวัสดีครับ
<laughs> ฮ่า
<laughs> Yes. Uh, my name is um, Daisuke
อืม
Shibata. I'm from Japan.
อือฮึ
And then uh, over the past three years,
อ่า yeah
I've been studying
อือฮึ
in Thammasat
ธรรมศาสตร์ yeah อืม
universities. My face looks like, looks like a Thai,
yeah
but actually I'm a half Thai and half Japanese.
อ่า yeah
อ๋อ
Yes, my mother is a Thai.
อือฮึ
She's now living in Japan.
อือฮึ
Yes.
สาธุนะท่านก็ทักทายนะเป็นภาษาไทย
ค่ะ
นะคุณมดนะน่ารักมากนะถือว่าท่านอยู่เมืองไทยมาสามปีกว่าแล้วนะท่านศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลักสูตรอินเตอร์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นท่านก็พูดไทยได้เล็กน้อยเพราะอยู่มาสามปีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้จบแล้วจบปริญญาตรีแล้วแต่ท่านก็บอกว่าใบหน้าของท่านนะอาจจะดูเหมือนคนไทย แต่ความจริงแล้วท่านเป็นลูกครึ่งนะคุณแม่ท่านเป็นคนไทย แล้วก็คุณพ่อเป็นชาวเจแปนนะหรือว่าเป็นชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะสาธุนะ
And uh, how long have you been in Thailand?
Uh, I've been three and a half years,
อือฮึ
so nearly it's four years.
อือฮึ
I finished my study uh, in December last year.
อืม
Then I came, I I went back to Japan.
อืม
Then I came back
อือฮึ
to be a monk.
โอเค good to know about this นะนะท่านก็บอกว่าท่านมาอยู่เมืองไทยสามปีครึ่งแล้วใช่ไหมคุณมดนะและท่านก็เพิ่งจะจบการศึกษาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนะเมื่อท่านอยู่เมืองไทยท่านก็ได้เห็นวัดวาอาราม ได้เห็นธรรมเนียมของชาวพุทธที่สำคัญก็คือญาติพี่น้องของท่านซึ่งเป็นญาติฝ่ายแม่
อ๋อค่ะ
นะก็ได้ปรารภว่านะในเมื่อคุณมีแม่เป็นคนไทย
ค่ะ
มีคุณแม่เป็นชาวพุทธนะคุณพ่อก็เป็นชาวพุทธด้วยนั่นแหละนะแต่อยู่คนละประเทศกันญาติญาติจึงปรารภกันว่าจะเป็นไปได้ไหมที่คุณจะบวชระยะสั้นๆ เพื่อที่จะให้เกียรติหรือว่าเอาบุญนะสั่งสมบุญให้กับคุณแม่ได้ชื่นใจญาติพี่น้องเมืองไทยได้ชื่นใจ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าได้เลยนะเขายินดีจะทำแต่ว่าเขาก็มีแผนที่จะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อไปกันแล้วกัน
อืม
นี่คือความกตัญญู
ค่ะ ค่ะ
นะสาธุ
ค่ะ And so the main reason of why you choose to study in Thailand?
Mhm.
Well, um, when I finished my high school at the age of eighteen,
Mm-hmm. Mm.
I was not aiming to go to the Japanese university because I wanted to study in English.
Ah, yeah.
So I went to Australia. In, I stay in Sydney for three, uh, for one years.
Mm. One year, yes.
Yes, and I stay for the fir- I stay at the Thai temple
อื
Mm.
ม
for the first six months
Six months, yeah.
because I had a opportunity to stay there.
Mm. <laughs> Uh, good to know about this.
Yes. Then I came back and then I went back to Japan. I stayed there for nearly two years, helping my mother's business in Japan.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
And then I had a chance to study at the Thammasat University
Mm. Yeah.
uh, in Thailand because they just opened the international program.
Mm-hmm.
So that was a good opportunity for me because I wanted I wanted to study
Mm-hmm.
about politics.
Politics.
Yes, in English, not in Japanese.
Ah, yeah. Good.
So this is the reason why I came to Thailand and study at the Thammasat.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Why you don't study in uh, Australia?
Um, maybe I didn't have a chance. Maybe I stayed there for one year, but I found it's difficult to live in, in Australia, in Sydney.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Everything is um
Very expensive.
yes, very expensive. So and then maybe it wasn't it wasn't good for my mother's because she helped me a lot.
Uh, yeah. Uh, yeah. You like to save money.
Yes, I I try to save money as much as possible.
Uh, ah, very good boy. <laughs> นะท่านก็บอกว่านะพิธีกรถามนะถามเอ่อท่านไดสุเกะว่าทำไมจึงคุณคุณถึงเลือกที่จะมาศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่เมืองไทย ท่านก็บอกว่าอ่าความจริงท่านจบ high school ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี
ค่ะ
แล้วก็เอ่อได้ศึกษาภาษาอังกฤษอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย หนึ่ง ปีด้วยกันนะเพื่อที่จะใช้เป็นพื้นฐานในการศึกษาระดับปริญญาตรี
ค่ะ
แต่ท่านก็บอกว่าท่านได้ไปพักอยู่ที่วัดไทยด้วย
ค่ะ
นะสุดยอดเลย
อืม
นะพักที่วัดไทยในออสเตรเลียประมาณ หก เดือน
ค่ะ
ได้ศึกษาชีวิตนะของพระเณรในวัดด้วย ได้เป็น
ค่ะ
Temple Boy ด้วยเป็นเด็กวัดด้วย แต่ท่านก็บอกว่าท่านกลับไปช่วยงานที่ร้านอาหารของคุณแม่
ค่ะอ๋อ
นะ What's name? Uh, restaurant
Oh, my mother's restaurant is in Hokkaido,
Hokkaido.
ฮอกไกโด
Sapporo. Now it's famous for Thai people.
Yeah. อ่า
And then my the restaurant's name is the Thai restaurant Mani Thai.
อ๋อ
Yes.
ท่านบอกว่าร้านอาหารของคุณแม่ที่ฮอกไกโด ชื่อร้านมณีไทยนะถ้าญาติโยมท่านใดไปที่ฮอกไกโดนะต้องการจะทานอาหารไทยก็นะติดต่อได้ที่ร้านมณีไทย ซึ่งคุณแม่ของเอ่อท่านไดสุเกะเป็นเจ้าของร้านอยู่ ท่านก็เมื่อจบ high school ไปศึกษาภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลียหนึ่งปี แล้วก็กลับไปช่วยงานคุณแม่ที่ร้านอาหาร
ค่ะ
คุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่า ต้องบอกก่อนว่ารู้จักกับญาติๆเขานิดนึง
อืม
บอกว่าเป็นเด็กดีมาก มาอยู่ที่ร้านนั้นทำทุกอย่างเก็บกวาด
ค่ะ
ทำความสะอาด ล้างถ้วย ล้างชาม ทำได้ทุกอย่างนะเป็นเด็กที่ขยัน แล้วก็มีจิตสาธารณะสูงมาก และท่านก็บอกว่าการที่ท่านไม่เรียนที่ออสเตรเลียก็เพราะว่าที่นั่นค่าใช้จ่ายสูงมากนะคุณมด
ค่ะ ค่ะ
นะแต่พอมีญาติบอกว่าที่เมืองไทยนั้นมี เรียกว่ามหาวิทยาลัยที่เปิดหลักสูตรอินเตอร์
ค่ะ
หลักสูตรภาษาอังกฤษ ก็คือธรรมศาสตร์ University ค่าเล่าเรียนก็ถูกกว่าที่ออสเตรเลียนะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็มีญาติทางฝ่ายแม่อยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้ว ก็จึงตัดสินใจมาเรียนที่เมืองไทย ที่สำคัญก็คือต้องการ save money โอ้โห
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
นะช่วยคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่ต้องทำงานหนัก
อืม
เปิดร้านอาหารก็เหนื่อย
ค่ะ
นะอยากจะช่วยคุณแม่ใช้จ่ายอย่างประหยัด
ค่ะ
นะ Can you tell about your life when you stay in Thailand?
Yeah, my,
You cooking for yourself like that?
mm-hmm. I yes, I stay myself. I, I stay in Thailand in the past three in the past three and a half years,
Mm-hmm. Yeah.
and I I rent a room,
Mm-hmm.
and I stay myself. So I take care of myself <laughs>
Ah.
อ๋
actually. I cook
Ah.
อ
my I cook every days.
Mm-hmm.
I go uh I go the market
Yeah.
อืม
อืม
every almost every days.
อ๋อ Yeah.
Yes, because if I stay, uh, if I eat
Mm-hmm.
the food outside, maybe it's maybe
Yeah.
อ๋อ
expensive.
Yeah.
So I cook
อืม
the food for next two or three days so that I don't have to cook every day.
อ๋อ Yeah.
So I cook it
อ๋อ Good idea.
and then put it in the fridge,
Yeah.
อื ม
and then
อืม
I can eat whenever I want. <laughs> So,
<laughs>
so that's a save energy as well.
เออ
Yes.
Yeah, yeah, yeah. Good idea.
Mm-hmm.
Uh, I think so. Good to know about this นะ ท่านบอกว่าเอ่อท่านอยู่ที่เมืองไทยนั้นก็อยู่ห้องเช่าแล้วก็เรียนอยู่ สาม ปีครึ่ง ท่านทำอาหารรับประทานเองนะพูดถึงต้องเป็นฆราวาสนะก่อนจะบวช
ค่ะ
นะเหตุผลก็คือต้องการจะ save money ไม่ต้องการที่จะรบกวนคุณแม่ใช้เงินเยอะ ถ้าหากว่าไปซื้อนะตามร้านข้างนอกหรือไปทานในร้านเนี่ยต้องใช้เงินเยอะ ท่านก็จะไปที่ market ไปซื้อผักซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็มาปรุงเอง แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะเวลาจะใช้ก็มา warm นะก็ทานได้หลายวัน สองสาม วัน ปรุงครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ สองสาม วัน นี่คือชีวิตของเด็กหนุ่มจากประเทศญี่ปุ่น มาศึกษาอยู่เมืองไทยและใช้ชีวิตอย่างสมถะเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนอย่างที่ในหลวงเราแนะนำคนไทยเลยนะคุณมดคิดยังไงกับเรื่องนี้
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้นะคะอาหารแพงขึ้น
นะ อือฮึ ใช่
นะคะ แล้วก็ค่าครองชีพสูงขึ้น เราก็ต้องปรับวิธีในการใช้ชีวิตค่ะ
อา ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามและเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนที่กำลังชมรายการของเราด้วยนะคุณมดมีคำถามอะไรจะถามต่อไปสาธุ
ใช่ ใช่ค่ะ And what do you think about Buddhists in Thailand?
Buddhist in Thailand.
Yeah. อืม
Well, when I came to Thailand first time,
อือฮึ
there was many surprising things.
Yeah.
And then Thai cultures,
อืม
especially religion, is one of things, one of those points.
อืม Yeah.
Thai Buddhism peoples,
Yeah.
I mean Thai Buddhists,
อือฮึ
and they they are very serious about the Buddhism.
Yeah. <laughs>
But because um, in Japan,
อือฮึ
even though uh, the religion is a Buddhism,
อือฮึ
I mean Japanese people are not very serious about uh,
อืม
religions.
Yeah. อืม
But in Thailand, people see a monk as a symbol of the uh, Buddhism
Yeah. Yeah.
because they are so uh, yeah. So it's a it was a surprising
Yeah.
for me,
Yeah. <laughs>
<laughs> Buddhism, and then yes, that's I think that's the point. I think um
อืม
Thai people are more serious about uh, religions, yes, Buddhism, yes, and supporting the monks so much,
Mm-hmm. And support monk too. Yeah. <laughs> Yeah.
taking care of the monk sometimes.
Yeah. Mm-hmm.
That's why we call a temple boy.
<laughs>
But maybe in Japanese temple, we don't have a temple boy. Yes.
Oh, sure, are you sure?
Yes, I'm sure.
อ๋อโอเคนะ
<laughs>
thank you นะท่านก็ตอบคำถามของพิธีกรหญิงของเรา ซึ่งถามท่านว่าคุณคิดอย่างไรกับชาวพุทธนะในเมืองไทยของเรา ท่านก็บอกว่าท่านก็เซอร์ไพรส์พอสมควรเลยทีเดียว ท่านบอกว่าชาวพุทธในเมืองไทยนั้นให้ความสำคัญนะกับพระพุทธศาสนามากกว่าคนในเจแปน
ค่ะ
คนในเจแปนจะไม่ซีเรียสเท่าไหร่นักนะแต่ท่านบอกว่านะท่านได้เห็นชาวพุทธในเมืองไทยของเราเนี่ยดูแลเอาใจใส่นะพระสงฆ์องค์สามเณรนะเดี๋ยวจะได้ถามกันต่อไปว่าดูแลอย่างไรนะเพราะเดี๋ยวท่านจะพูดถึงชีวิตความเป็นพระกันต่อไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะโอเคสาธุ
And uh, in Japan, has Thai temple or not?
Thai temples. As far as I know, there's been two Thai temples in, in Japan.
อือฮึ
Uh, one is in Tokyo.
In Tokyo,
อืม in Tokyo
Yes, another in, another is in, in Osaka.
อื
Osaka.
ม
Both cities are fam- uh, very famous for Thai people,
อือฮึ
Mm,
and many, many Thai people stay in there.
mm,
อืม
But in my hometown,
yeah
yeah, which is Hokkaido, Sapporo, we don't have a Thai temples yet.
Hokkaido อ่า
So I'm for, I'm hoping one day we might be able to have a Thai temples
mm.
yeah
in Hokkaido.
<laughs> Good.
Yes.
Uh, you tell me too.
Yes.
I will help to building Thai temple.
<laughs> Yes, uh, please.
<laughs> โอเคนะเอ่อคุณมดได้ถามว่าที่ประเทศของคุณคุณทราบไปว่ามีวัดไทยอยู่กี่วัด
<laughs>
ท่านบอกว่าที่ท่านรู้คือมีอยู่สองวัด
ค่ะ
นะที่เอ่อ
In uh, Tokyo
เอ่อ
โตเกียว and โอซาก้าท่านบอกว่ามีอยู่สองวัดโตเกียวและโอซาก้าส่วนที่ฮอกไกโดที่บ้านโยมแม่ของท่านนั้น
and Osaka as well.
ท่านบอกว่าไม่มีวัดอยู่ใกล้ๆแต่ท่านบอกว่าในอนาคตน่าน่าจะมีการสร้างวัดไทยขึ้นที่นั่น ก็เลยแซวท่านบอกว่าถ้าสร้างเมื่อไหร่ก็บอกด้วยจะได้ไปช่วยสร้างวัดนะท่านก็
ค่ะ
<laughs> ยินดียินดีต้อนรับที่จะไปช่วยนะคุณมดไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ไปค่ะ
นะ นะสาธุสาธุนะนี่คือเอ่อคำตอบของท่านไดสุเกะนะ
ค่ะ ไปร่วมบุญกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปคุณก็มีอะไรจะถามต่อเพิ่มเติมสาธุ
Uh, what do you think about temples in Thailand?
Temples in Thailand?
Yes.
Yeah.
Well, in first of all, in terms of the size,
Yeah.
อ๋อ
Thai temple is huge.
Yeah.
อ๋อ
อืม
Around my university's campus, which was Thammasat Thaprachan campus,
อืม Yeah.
I saw many temples. For
อืม
Mm, yes.
example, Wat Po,
อือฮึ
Mm,
Wat Phra Kaew,
Yeah.
yes.
วัดมหาธาตุ
and many Mahata, yes.
Yeah. อืม
But in Japanese temples, <laughs> it's uh, very, um, it's very basic.
Yeah. Not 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 big, uh, small.
It's not gorgeous.
Yeah.
It's not beautiful, and it's not a big.
uh, uh, yeah.
So when you see the Japanese temple, maybe in Japan, you don't realize it's a temple.
Yeah. Oh.
Maybe you think it's like just a house.
Yeah.
<laughs> But
อ๋อ
<laughs>
Thai temple is very easy to recognize. This is a temple.
Yeah. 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 Different different house.
This is the, yeah, this is a place where people
Yeah. Yeah.
gathers.
อื ม
So it's a, I think that's the, my
Mm,
Recognitions <laughs> of the, how, how to see a Thai temples.
เนี่ย
อ๋อ
เอ่อสาธุนะคุณมดพิธีกรหญิงของเราได้ถามว่านะคุณรู้สึกอย่างไรกับวัดในเมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยนั้นเอ่อถือว่าวัดนั่นก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
นะฝรั่งต่างชาติมาก็นะจะพูดถึง Thai Temple Thai Temple เพราะมีอยู่ทั่วไปมากมายเหลือเกิน
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าท่านเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์อินเตอร์ที่ท่าพระจันทร์ท่านบอกว่ามีวัดใหญ่ๆแวดล้อมอยู่หลายวัดด้วยกันท่านยังบอกว่านะวัดพระแก้วจำชื่อได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
วัดโพธิ์แล้วก็วัดมหาธาตุ
ค่ะ
นะแต่ว่าเป็นวัดที่ใหญ่มาก very big นะแต่ถ้าพูดถึงวัดนะในประเทศญี่ปุ่นนะท่านบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ว่านี่เป็นวัดเพราะดูเหมือนกับเป็นบ้านนะไม่ไม่มีวัดใหญ่ๆเหมือนกับในประเทศไทยของเรานั้นท่านจึงรู้สึกว่านะไม่ธรรมดาทีเดียว <laughs> ในเมืองไทยน่าสนใจเรื่องวัดวาอารามนะ
ค่ะ
Maybe I uh, ask you another question uh, how do you feel about uh, traffic jam in Thailand?
Traffic jam in Thailand.
อ๋อ
Oh, yes, you know, I, I I stay in Thailand s-
Yeah,
three years and then
yeah,
every day, <laughs> you know,
yeah. <laughs>
there's a traffic.
Yeah, different Japan.
Different in Japan. In Jap- in Japan, because you can you can guess
Why? Yeah.
what time you would arrive
Uh,
อ๋
yeah.
in your room, uh,
อ
Uh, yeah.
in uh, at home.
Oh, yeah.
But in Thailand, you you never expect <laughs> what time you'll be able to go home.
Cannot. Yeah. <laughs> Uh, okay.
Sometimes it takes like one hour, two hours.
อืม
Yeah.
So it's difficult for me actually.
To be careful นะ
Yes, I should be careful.
Uh, okay. Because I think in Japan high technology
Mm-hmm.
นะ because uh, sometimes you can take the train very fast phew <laughs> different Thailand นะก็ถามท่านว่าเอ่อคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องรถราติดในเมืองไทยนะท่านก็บอกว่าโอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะ
Mm, yes.
<laughs> นะที่ญี่ปุ่นจะไม่ถึงขนาดนี้
ค่ะ
นะถ้าญี่ปุ่นนั้นสามารถที่จะ make เวลาได้บอกเวลาได้จะไปไหนนัดกับใครก็จะนะทำได้ตามเวลาแต่ว่าที่เมืองไทยนั้นยากมากๆ
ค่ะ
บางทีคุณนัดไว้หนึ่งชั่วโมงอาจต้องใช้เวลาถึงสองชั่วโมงนะก็เลยบอกกับท่านว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนั้น high technology นะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ค่ะ
ก็ก็ไปได้เร็วนะนี่แทรกคุณมดนิดหนึ่งนะ <laughs> เจริญพรต่อ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะค่ะ
อืม
And uh, what do you think about meditation?
Meditations.
อืม
Well, I've been practicing, you know, meditation in the past in the past few days, and I'm still struggling
อืม
อ๋อ
อืม
to do a good meditations because in the meditation, when I do meditations,
อืม yeah
I always think about other, other things.
อ่า
So it's not a good things for the meditations.
อ๋อ
อืม
So I'm not supposed to think other things.
อืม
My mind should be nothing
yeah
when I do the meditations.
อืม
So I'm still trying to do my best
yeah
for the meditations.
yeah
Maybe one day I'll be able to.
yeah You never practice meditation before?
No, never. When when I
Oh, it's the first time for you in Thailand?
yes, when I was in Japan,
Yeah.
I had I didn't do meditations.
Oh, yeah.
And when I studied at Thammasat,
Yeah.
no time for the meditation, of course.
Uh, study hard.
Study hard.
Yeah.
Yes.
Oh, good to know about this.
Wonderful นะคุณมดได้ถามท่านว่าคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการฝึกจิตหรือว่าเจริญจิตภาวนาท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ และท่านก็ได้มีโอกาสฝึกนะได้มีโอกาสฝึก meditation เป็นครั้งแรก
ค่ะ
นะที่อยู่เมืองไทย ท่านบอกว่านะเวลาฝึกนั้นก็ใหม่ๆก็จะคิดนู่นคิดนี่นะ
ค่ะ
ตอนหลังก็ท่านก็รู้แนวก็คือพยายามที่จะไม่คิดเรื่อยเปื่อย พยายามจะ control นะแล้วก็พยายามที่จะนะทำจิตให้เป็นสมาธินะและท่านก็บอกว่าท่านจะต้องฝึกอีกต่อไป เพราะนี่ยังใหม่นะยังอธิบายอะไรไม่ได้มากนัก เพราะยังไม่ชำนาญกลับไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ต้องไปฝึกกันต่อไปนะสาธุนะ
ค่ะก็เป็น เรื่อง
Maybe I ask you
Yes.
<laughs> another question. Uh, I would like to know uh, when you study in Thailand, uh, maybe you have many many uh, Thai friends,
Yes.
yeah,
อ๋อ
and foreigner person too, your friend.
Mm-hmm.
Mm.
Yes.
Can you tell me about a Thai student when they study with you?
Thai student.
Yeah.
Well, um, I mean, I have a good friends,
A good friend.
both in Thai friends and um, I'm foreigners friends.
Yeah. Yeah.
อ๋อ
Mm.
And then I was the only Japanese students
Mm.
at the program, uh, in, in the program.
Yeah.
So only, yes, only me.
Only you. Yeah. Mm.
And the rest of s-, my friends are, are Thai.
Yeah. Mm.
So, I mean, yes, I found both good and bad point of Thai friends.
Yeah.
<laughs> For example, Thai friends, you know, when we say, okay, let's meet
<laughs> Yeah.
somewhere
Uh-huh.
on Friday night or something.
Yeah. Yeah.
Thai, Thai friends say, I will go, I will go there.
Mm.
I will meet you at seven,
Mm. Yeah.
but they never come on time. <laughs> So I go there seven o'clock.
<laughs> Yeah.
I, s-, I see no one.
Oh.
<laughs> Maybe seven thirty,
Yeah. Yeah.
eight o'clock maybe.
Yeah. Mm.
And in the, in the class as well,
Yeah. Mm.
you know, normally the class start from nine o'clock in the morning,
Mm. Yeah.
but not everyone come on time.
Yeah.
Someone come like nine thirty, some, some people come ten o'clock.
Oh.
So it's always late.
Oh. Yeah.
Maybe because of the traffic jam. Yes, I know it's, yeah.
<laughs> Maybe maybe culture of Thai people too.
Yes.
<laughs>
So yes, but Thai, Thai, my, my Thai friends are very nice.
Yeah. Uh,
Treating me like uh, Thai friends.
yeah. But you stick about the time.
Yes. <laughs> So they don't, they don't say I'm a Japanese, so you know,
<laughs> Yeah. Mm.
you're not friends. They say, no matter,
Yeah. Yeah.
we are friends.
อ๋
Uh,
So it's a good point, I think.
อ
โอเค thank you very much.
People say ครับ
Good to know about this นะได้ถามท่านนะเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านเรียนอยู่ที่เมืองไทย
ค่ะ
ก็ต้องมีเพื่อนเป็นคนไทย
ค่ะ
นะท่านก็บอกว่าในคลาสของท่านนั้นมีนิสิตเป็นคนไทยเยอะมาก
ค่ะ
ที่มีต่างชาติบ้างไม่กี่คน แต่ว่า Japan มีท่านคนเดียวนะที่เรียนอยู่ในคลาสนี้ แล้วก็เลยถามว่าเออเป็นอย่างไรบ้างเพื่อนไทยของคุณเขาบอกว่าเออเพื่อนๆก็ดีทุกคนนะสามารถเป็นคนดี
ค่ะ
แต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาติดใจเล็กน้อยคือเรื่องของการ control เรื่องเวลา
ค่ะ
เวลามีนัดนะเช่นนัดไปทานอาหาร นัดเจ็ดโมงนะเอ่อ ไดสุเกะก็จะมารอ เจ็ดโมง แต่เพื่อนไทยนั้นบางทีไม่มานะ
ค่ะ
บางทีก็มาไม่ตรงเวลาก็มาช้า
ช้าค่ะ
หรือแม้แต่ในคลาสที่เรียนด้วยกันนะ คลาสเปิด เก้าโมงเช้า ก็จะมาบางที เก้าโมงครึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะ ถ้าก็เลยพูดทีเล่นทีจริงว่าอาจจะเป็นเพราะรถติดในเมืองไทย รถติดมากนะ คุณมดคิดอย่างไรกับเรื่องนี้นะ เป็นการแสดงให้เห็นอะไรนะบางอย่าง
อ่าวัฒนธรรมในเรื่องของเวลาเพราะว่า
ถูกต้องวินัย
ใช่ค่ะ เพราะว่าชาวญี่ปุ่นเท่าที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม อือฮึ
เรื่องเวลาสำคัญมาก
ใช่นะ
แล้วก็จะ เขาจะมีวินัยตรงนี้สูงมาก
ใช่
ค่ะ
นะ ที่คุณมดพูดนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริง เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ท่านไดสุเกะนั้นบวชอยู่ที่วัดเทพธิดาราม อาตมาเป็นพี่เลี้ยงอยู่ นั้นเวลาที่นัด เอ่อ ทำวัดเช้านะ ทำกิจกรรมต่างๆนั้นจะตรงเวลามาก จะสตรองมาก <laughs> นะ ถึงเวลาเป๊ะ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 เลยนั้น เป็นสิ่งที่อาตมาเองก็ต้องมาระมัดระวัง
ค่ะ
นะ เมื่อเราเห็นเขาตั้งใจ มีความตั้งใจ เราดูแลเขาเราก็ต้องตรงเวลา พยายามที่จะ เอ่อ นัดแล้วก็ต้องตามนัดนะ
ค่ะ
จะไม่เลื่อนเวลานู่นนี่นั่นนะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นวินัย เป็นสิ่งที่ดีงามที่ เอ่อ ชาวพุทธของเรา หรือว่าคนไทยของเราควรจะดูให้เป็นแบบอย่าง คือวินัยของชาวญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
มีอีกคำถามหนึ่งไหมในเบรกนี้สาธุ
อ่า มีอีกค่ะ อ่า How do you practice meditation?
นะ
Meditations.
When you become monk. <laughs>
Uh, yes, I, I've been trying to think nothing,
Mm. Yeah.
but you know,
Difficult.
sometimes it's difficult because I,
Yeah. Cannot control.
yes, because sometimes I worry about my friends, about my
Yeah.
อ๋อ
families,
Family. Yeah.
about my future sometimes.
Yeah, yeah. You think many, many things.
Yes, but normally we do meditation for, let's say, twenty minutes.
Yeah.
twenty minutes.
Yeah.
Yes, for the first five minutes, I think about, okay, I try to think nothing, but after maybe five minutes, it's difficult for me.
Uh,
<laughs>
yeah, yeah. Mm.
So yes, it's a challenging,
Yeah.
it's a challenge, but yeah, it's, I think, I believe it's a good
Mm-hmm. Yeah. Just practice time by time.
meditation is good. Yes, yes.
Yeah.
Maybe it takes time.
Yeah. Take time.
อืม
Yeah.
Yes, but I will try.
Yeah.
Yes.
Don't lazy about meditation. <laughs> When you come back, you try again
Yes.
uh, in Japan.
<laughs>
นะก็ได้ทำคำถามสุดท้ายในเบรกนี้ก็คือนะฝึกกรรมฐานอย่างไรนะท่านก็บอกว่าตอนท่านฝึกนั้นก็ลำบากเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าครูบาอาจารย์ก็แนะนำว่าอย่าฟุ้งซ่าน <laughs> เมื่อหลับตาลงแล้วก็อย่าอย่าไปคิดอะไรฟุ้งซ่านให้หยุดเรื่องฟุ้งซ่านไว้ชั่วคราว
ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับอารมณ์ของกรรมฐานก็คือ inhale and exhale
Yes.
นะ talk about it to you นะ
อ๋อ
Yes.
กำหนดลมหายใจแล้วก็ภาวนากำกับนะท่านบอกว่านะก็ทำได้เป็นช่วงๆ แต่พอนานๆเขาก็จะเผลอ
ค่ะ
นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับนะคนที่เพิ่งเริ่มนะแต่ท่านก็บอกว่าท่านจะพยายามต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของนะพระนิสิตนะจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมาศึกษาอยู่ที่เมืองไทยนะเราได้สัมภาษณ์พูดคุยกับท่านไดสุเกะ ตอนนี้เวลาในเบรกแรกใกล้หมดลงแล้วเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาพบกับนะการสัมภาษณ์พูดคุยท่านไดสุเกะจิปาดะกันต่อในเบรกที่สองขอเจริญพร